สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
พี่ค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวเบียร์ชินจังค่ะจาก
Seiyashops.com ค่ะ
แล้วเขานะคะก็มีโน้ตมาให้ด้วยค่ะ
น้องพี่ขออ่านนะคราวนี้เบียร์แบบชินจังกินแต่ไม่เมา
เพราะว่าเป็นเบียร์เด็กทานได้นะคะ
จ้ะ
น้องฟิวโชว์หน่อย นี่นะคะแพ็กเกจของเบียร์ชินจังค่ะ
มีแก้วนะคะทั้งหมด4แบบค่ะ
3แบบนะคะก็จะเป็นลายตามตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็3แบบก็จะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกแบบนึงก็จะเป็นปริศนาค่ะ
วิธีทำนะคะอยู่ด้านหลังค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาทำเบียร์ชินจังเลยค่ะ แต่ว่าต้องเอาของมาเตรียมเองอีก2อย่างนะคะ ก็คือน้ำแข็งแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
จ้ะน้องฟิวนี่
แต่ว่า ต้องแกะ
น่ากินซะแล้วพี่ฟิล์มค่อยๆเปิดนะน้องฟิวจะลุ้นว่าแก้วข้างในจะเป็นลายไหน
น้องฟิวลุ้นลุ้นลุ้น
อาจจะเป็นลายปริศนา
ใช่เปล่า
ไม่รู้
ปริศนา
ชี โอ้ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่นะคะเป็นลายปริศนาค่ะ ก็จะเป็นลายของเพื่อนของชินจังนะคะอุ้ยก็ฟิวตื่นเต้นมากเลยนะคะ ดูสิ
สวยมากๆเลย
อุ้ยแล้วก็ข้างในนี้จะมีซองให้1ซองนะคะ เป็นซองที่ทำกับเบียร์ชินจังนะคะ ก็ถ้าผสมกับน้ำก็จะกลายเป็นเบียร์ชินจังค่ะ
จ้ะพี่ฟิล์มไม่ต้องทำหรอก
ทำไมอ่ะ
แค่แก้วก็อร่อยแล้ว
โอ้อลังการมากเลยใช่ไหมเนี่ยแก้วปริศนา ก็เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะพาทำกันเลยค่ะ ก็เตรียมน้ำนะคะ100 ซีซีค่ะ
จ้ะน้องฟิวขอเทนะ
น้ำนะคะ ฟิล์มก็ตวงมาแล้วค่ะ แค่ให้น้องฟิล์มนะคะ เทถึงขีด100ค่ะ
ยึด
นั่นมีเกิน
ไม่เกินพอดี
นั่น เกินจริงๆ ดูสิ <laughs> เกินนิดเดียวไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวต่อไปฟิล์มกับฟิวก็จะมา
ใส่ผงเบียร์ชินจังกันเลยค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มนะคะ จะเป็นคนเทค่ะ
เทแล้ว
อยากเทมากเลยนะเนี่ย
ว้า
ฮู้
ว
ไหนน้องฟิว
อุ๊ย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 ภูเขาไฟระเบิดตูม
เพื่อนๆเห็นอะไรไหมผงจากด้านล่างเริ่มฟูขึ้นมาแล้ว
อุ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดแป๊บซี
แล้วต้องใส่น้ำแข็งเลยไหมน้องฟิว
่ ยังให้พูดก่อนไหม
อ๋อต้องให้ฟูก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่น้ำแข็ง
ตอนนี้นะคะ ฟูเยอะมากๆเลยค่ะอี
ดูสิอีกนิดนึงจะเต็มแก้วแล้ว
นิดเดียว
ลุ้นลุ้นลุ้นเหมือนเบียร์จริงๆเลยนะคะที่มีฟองฟูขึ้นมาด้วยค่ะแต่ว่าไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นแค่เบียร์เด็กทานได้ค่ะ
ตอนนั้นฟิลเบลล่ะ
เฮ้ยน้องฟิวดูสิ ขึ้นมาแล้ว
อุ๊ยจะแล้วจะแล้ว
ต่อไปนะคะเดี๋ยวฟิล์มกับฟิวจะใส่น้ำแข็งค่ะใส่แค่2ก้อนพอนะคะ
อุ้ยรูปหัวใจ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ดูดเลยดูดเลย อ้อย ต้องใส่2ก้อนอุ้ย
พี่ฟิล์มมันแบบเนื้อจะนุ่มๆแล้วก็จะซ่าๆ
ดูสิเพื่อนๆด้านล่างสีด้านล่างนะคะเหมือนจริงมาก โอ้โห โอ้ยน้องฟิวเป็นไงน้องฟิว
เหมือนนมอะ ฟองเหมือนนมแล้วแบบ
ไหน
มีความซ่าๆของแบบเป็นน้ำ ก็เลยจะเหมือนเป๊ปซี่ อร่อยไหม
อร่อยมากก็จะแบบเหมือนรสชาติเหมือนเป๊ปซี่เนาะน้องฟิวเนาะ
เป๊ปซี่แบบแต่ฟองรสนม
นมผสมเป๊ปซี่ และน้องฟิวก็กระดก
อร่อย
นี่นะคะเดี๋ยวฟิวไปชิมมั่ง
อร่อย
โอ้โห
อร่อยไหม
อร่อยมาก
น้องฟิวชอบอันนี้ที่สุดเลยเขากดไลค์ให้อย่างแรกเลยเก่งจริง
รสชาตินะคะเป็นเป๊ปซี่ค่ะคล้ายๆเป๊ปซี่นะคะแต่ว่าสีเป็นเหมือนเบียร์แค่นั้นเองนะคะเด็กสามารถทานได้ค่ะไม่เมานะคะ
จ้ะ นี่นะคะสีคล้ายๆเบียร์ พี่ฟิล์มสู้ๆกินไปเลยกินไปกินไปอร่อยอร่อยอร่อย ตื่น
โอ้ยสั่นก็กินไปฟินไปนะคะอร่อยมากเลยค่ะเบียร์ชินจัง
หนาวมากๆเลย
นี่นะคะอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณ Seiyashops.com มากเลยนะคะ
จ้ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย